ช่วงนี้ติดตามกันครับ วันนี้วันครูนะครับ เราจะมาคุยกันครับ เรื่องของการปฏิรูปครู บุคลากรทางการศึกษา และระบบการศึกษาไทยครับ ว่าเราจะเพิ่มประสิทธิภาพคุณครูของเราได้อย่างไร
ค่ะ
ในยุคที่มีความเปลี่ยนแปลงสูงขนาดนี้นะครับ
อืม
ระบบการศึกษาของไทยวันนี้ตอบโจทย์หรือยังนะครับ
ค่ะ
พูดคุยกันครับกับศาสตราจารย์ดรสมพงษ์จิตระดับที่ปรึกษาคณะกรรมการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาครับ ตอนนี้ท่านอาจารย์อยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับทั้งสองท่านเลยครับ
ค่ะ อาจารย์คะสำหรับเรื่องของแนวทางในการเพิ่มประสิทธิภาพของครูค่ะในบ้านเราเราควรมีแนวทางอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ก็ดูจากคำขวัญของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะครับ ผมว่าเป็นคำขวัญที่แรงนะครับ แล้วก็กล้าแล้วก็แตกต่างจาก คำขวัญเดิมๆ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ของท่านนายกรัฐมนตรีนี่เป็นคนรุ่นใหม่
ฮะ
นะครับ ท่านบอกว่า ครูจุดประกาย ความฝันนะ ผลักดันให้กล้าคิดนะสร้างโอกาสในชีวิตให้เด็กไทยนะ
ค่ะ
เราจะเห็นคำสำคัญเช่นจุดประกาย
ครับ
กล้าคิดนะครับ แล้วก็ของท่านรัฐมนตรีนี่ไปไกลกว่าอีกนะครับ
ฮะ
บอกครูไทยร่วมใจปฏิวัติการศึกษา
อืม
อืม
สร้างเด็กฉลาดรู้ฉลาดคิดฉลาดทำเนี่ย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น มันส่งสัญญาณนะครับว่าต่อไปเนี่ย การศึกษามันไม่ได้อยู่แต่ในห้องเรียนแหละ
ค่ะ
ครับ
นะครับ มันอยู่ รอบๆตัวเด็ก นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะเริ่มต้นกับ ศักราชใหม่ของการศึกษาเนี่ยเราต้อง เปลี่ยน concept เปลี่ยน mindset ของครูนะครับว่า
ครับ
การเรียนรู้ไม่ได้อยู่ที่ห้องเรียนนะครับแต่อยู่ รอบตัวเด็กนะครับนิเวศการเรียนรู้อยู่ที่สิ่งแวดล้อมนะครับอยู่ที่เทคโนโลยีอยู่ที่ YouTube อยู่ที่ AI อะไรต่างๆพวกนี้
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าคุณจะทำให้ครูสอนหนังสือมีประสิทธิภาพแล้วมีความสนุกสนานตื่นเต้น นะครับเหมาะสมกับพวก Gen Z Gen Alpha Beta อะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องผสมผสานระหว่าง การเรียนรู้ในโลกยุคเก่ากับโลกยุคใหม่นะครับ
ครับ
ค่ะ
นี่ประเด็นที่หนึ่งนะครับที่เราต้องเปลี่ยนแนวความคิดเปลี่ยน mindset สักนิดหนึ่งว่าการเรียนรู้ไม่ได้อยู่ที่ห้องเรียนอย่างเดียว
ครับ
อยู่ที่นิเวศการเรียนรู้รอบๆตัวเด็กนะครับอันที่สองนะครับ ประสิทธิภาพของครูจะดียิ่งขึ้นมากเลยครับ ครูเนี่ยต้องเลิกสอนหนังสือ
อืม
อืม
เลิกสอนหนังสือแล้วฮะ
ไม่ต้อง <laughs> ถึงกับเลิกสอนหนังสือนะครับ
ฮะ
ลดการสอนหนังสือลงแต่
อืม
ครับ
เป็นนักออกแบบการเรียนรู้
ค่ะ อืม
นะครับนักออกแบบการเรียนรู้ก็คือเข้าใจเด็กทุกกลุ่มทุกคนนะครับแล้วก็ออกแบบการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับศักยภาพความสนใจแล้วก็ความต้องการของเด็กมากขึ้น
อืมค่ะ
นะครับนี่ก็เป็นประเด็นที่ผมคิดว่าถ้าเราจะเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ อันที่สามครับ เวลาที่เราเปิดเทอมหรือว่าเปิด การศึกษาใหม่ๆเราจะพบว่าครูแจกตารางสอนนะครับ
ครับ
เรียนเหมือนกันทุกคนแ
อ่า
ค่ะ
ต่ต่อไปเนี้ย ตารางสอนมันจะไม่ใช่ละ แต่มันจะเป็นตารางเรียนที่ ครูช่วยออกแบบให้เด็กเนี่ยว่า เฮ้ยคุณเก่งแบบนี้สนใจด้านนี้มีปัญหาแบบเนี้ย เราจะมีเขาเรียกว่าตารางเรียน
อืม
ที่เหมาะสมกับเด็กแต่ละคนได้ครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะงั้นในโลกของ ปัจจุบันและโลกของอนาคตเนี่ยนะครับ การเรียนรู้จะเปลี่ยนนิยามใหม่ นะครับความหมายใหม่ นะครับแล้วก็เชิญกับเทคโนโลยีนะครับกับเด็กรุ่นใหม่พลเมืองสมัยใหม่อะไรต่างๆพวกนี้ครูจึงต้องเปลี่ยนความคิดปรับตัวครั้งใหญ่นะครับแล้วใช้สื่อการสอนที่กำลัง เกิดขึ้นกับเด็กยุคนี้ ผสมผสานกับ ศาสตร์และศิลป์ที่เรียนมาจากวงการฝึกหัดวิชาชีพครูเนี่ยนะครับลงตัวก็จะทำให้เกิดประสิทธิภาพการเรียนรู้ครั้งใหญ่สร้างพลเมืองที่มีคุณภาพได้ครับ
ครับ อาจารย์ครับ ที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือภาพในอนาคตหรือเป็นวิสัยทัศน์หรือภาพในฝันเลยฮะที่ทุกคนอยากให้เป็นแต่วิถีทางที่เราจะเดินไปได้ถึงจุดนั้นไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยน mindset ของครูลดการสอนแล้วก็เปลี่ยนจากตารางเรียนที่เป็น pattern เนี่ยนะฮะไปเป็นว่าเด็กเนี่ยอยากเรียนรู้อะไรแล้วก็เติมเต็มในจุดตรงนี้กระบวนการที่จะทำให้เกิดตรงนี้เนี่ย มันมีโอกาสเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนต้องมีกระบวนการยังไงฮะอาจารย์ฮะ
ก็ในวาระแล้วก็ในยุคนี้การเปลี่ยนแปลงก็กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าท่านนายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีให้ของขวัญเด็กได้
ครับ
ผมคิดว่า ของขวัญหรือว่าตัวนโยบายดีๆกับเรื่องครูเนี่ยผมว่าสิ่งที่ดีแล้วครูปรารถนามากที่สุดนะ
ครับ
คือเปลี่ยนระบบหลักสูตรกับเรื่องการวัดผลนะ
อืม
อืม
ค่ะ
ฮะ
ถ้าตัวรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ เปลี่ยนหลักสูตรที่เราใช้ตั้งแต่ปี 44 51 นะครับแล้วก็จนปัจจุบันเนี่ยจนถึงปี 68เนี่ยใช้มา 20-30 ปีแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผมว่ามันเป็นยาหมดอายุแล้วนะหลักสูตรการเรียนรู้เราเนี่ย
ฮะ
แล้วมันทำให้เด็กเบื่อหน่ายครับ
อืม
เพราะงั้นเราต้องกล้าตัดสินใจทางการเมืองนะครับ เปลี่ยนหลักสูตรใหม่ให้เป็นหลักสูตร ทักษะสมรรถนะหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับ AI หลักสูตรพวกดิจิตอลแพลตฟอร์มพวกเนี้ย มันจะพลิก ระบบการเรียนรู้ของครูไทยได้ทันที นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเราทำได้
อืม
ผมว่าอีกอันนะครับที่เด็กเรากลัวกันมากแล้วก็ฟอกันเยอะเลยผมขึ้นไปสอนหนังสือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยพอ
ครับ
ค่ะ
ผมบอกว่าวิชาผมเนี่ยจะดูที่การ ลงมือปฏิบัติดูที่โครงงานของเขานะ
ครับ
อืม
ครับการสอบด้วยการใช้ oral หรือ dialogue พูด
อืม
เจรจาโต้ตอบกัน
ครับ
ค่ะ
ไม่มีการสอบแบบ paper pencil นะครับไม่มี
อืม
อ่า
การสอบแบบนี้โอ้โหตาเด็กเป็นประกายเลยครับ
ครับ
เขารู้สึกมีความสุขไม่ต้องสอบอย่างเงี้ย
ค่ะ
ฮะ
นะครับเขามีผมว่าเด็กไทยเราทุกข์กับเรื่องการสอบเยอะนะครับ
จริงครับ
ค่ะจริงค่ะ
เพราะงั้นผมว่าการสอบยังมีอยู่แต่ต้องลดลงแล้วใช้วิธีการอื่นๆนะครับ
อืม
เพราะงั้นเปลี่ยนหลักสูตรนะครับแล้วก็เปลี่ยนวิธีการวัดผลที่ใช้หลายรูปแบบนะครับแล้วก็มันไปสู่ในเรื่องคุณภาพความรู้สึกแล้วก็สิ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงตัวพัฒนาการของเด็กได้อย่างแท้จริงเนี่ยผมคิดว่านี่คือการ ปฏิรูปการปฏิวัติการศึกษาครั้งใหญ่หลวงครับ
ครับเรื่องความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาแล้วครับ
ค่ะ
มองยังไงครับ
โอ้เรื่องความเหลื่อมล้ำทางการศึกษานี่ผมคิดว่าต้องขอบคุณรัฐบาลนะครับ ที่ให้ความสำคัญกับเรื่อง Thailand Zero Dropout เนี่ยแล้วก็ตามเด็ก กลับมาเรียนอีกประมาณ 1,200,000 คนเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ผมลงพื้นที่เกือบจะทุกภูมิภาคเลยนะครับ ลงไปเจอครูที่ทุ่มเท นะครับแล้วลงไปช่วยเหลือลูกศิษย์เขาเนี่ยสายตาเขามีแต่เรื่องความเมตตาและความหวังดีแล้วก็อยากจะดึงเด็กจำนวนมากที่หลุดจากระบบการศึกษาเนี่ยกลับมาเรียนรู้นะครับเพราะงั้นผมว่าใน สายตาผมนะและก็จากการลงพื้นที่ผมว่าครูจำนวนมากนะ ยังทุ่มเทยังเอาใจใส่แล้วก็ยังหวังดีกับ ลูกศิษย์เขาอะนะครับที่หลุดจากระบบด้วยปัญหานานาประการทั้งเรื่องความยากจนเรื่องครอบครัวเรื่องต้องไปหางานทำอะไรต่างๆเขาทุ่มเทแล้วเขาตามเด็กนะครับ
ครับ
ตอนนี้กลับมาได้สัก 52% ละ
อืม
จาก1
อืมค่ะ
ล้านกว่าคนเนี่ยได้มา 500,000 กว่าการตามเด็กออกนอกระบบการ ที่ไป ค้นหาเด็กในพื้นที่ไม่ใช่งานง่ายนะครับ ตามได้มาประมาณ 52% นี้ผมว่าครูต้องทุ่มเทมากฝากนิดเดียวครับ
ครับ
ครูต่างๆเหล่านี้ทำงานอย่างเสียสละนะครับ
ค่ะ
รักในวิชาชีพตัวเองผมอยากให้ส่วนกลางช่วยดูแลคุณภาพชีวิตเขา ให้ขวัญและกำลังใจกับครูเหล่านี้เพิ่มมากขึ้นนิดนึง นะครับการจะทำยังไงให้ ครูที่ดูแลเด็กหลังห้องเด็กกลางห้องเด็กด้อยโอกาสเด็กเปราะบางพวกนี้ ได้วิทยาฐานะ ได้เติบโตในวิชาชีพของเขาแล้วก็การทุ่มเทกับเด็กกลุ่ม ด้อยโอกาสพวกนี้นะครับได้เติบโตแบบสมควรที่จะเป็นนะครับ
อืม
อืม
อันนี้ก็อยากให้ครูที่ทำงานอยู่ในตัวพื้นที่ ได้รับ สิ่งดีๆจากวันครูด้วยครับ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับเรื่องของการดูแลเรื่องของการศึกษานะครับอาจารย์มองแล้วเนี่ยอยากจะให้รัฐบาลมีแนวทางหรือมีการเพิ่มมาตรการอะไรเพื่อที่จะเติมเต็มในสิ่งต่างๆเหล่านี้บ้างครับ
ก็ ผมเห็นนะเรื่องหนึ่งที่ดีมากเลยนะ
ครับ
ค่ะ
แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆนะครับ แล้วมันมีผลการเปลี่ยนแปลงเช่น เรื่องการ ออกนโยบายเรื่องไม่ให้ครูอยู่เวรเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนแปลง
อืม
อืม
มาก
ครับ
ค่ะ
นะครับอันที่สองที่ผมเห็นนะครับก็คือเรื่องการทำห้องน้ำครูกับนักเรียนให้มันสะอาดแล้วมันเข้าได้
ครับ
นะครับอันที่ผมอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับผมคิดว่าระบบฝึกหัดครูเราเนี่ยต้องเป็นระบบปิดมากขึ้น คือระบบที่ เราทราบจำนวนเราทราบพื้นที่เราทราบในเรื่องของขาดแคลนครูสาขาไหนแล้วเราผลิตครูให้ตรงกับสาขานั้น
ครับ
ให้คนในพื้นที่ได้มีโอกาสเรียนครูเขาจะได้ไม่ต้องโยกย้ายกันทุกๆ2 ปี
โอ้
นะครับ
อืมค่ะ
หรือสละสิทธิ์หรืออะไรต่างๆพวกนี้นะครับผมคิดว่าถ้าเป็นไปได้เราต้องผลิตครูระบบปิดเนี่ยซึ่ง สถาบันฝึกหัดครูในปัจจุบันเนี่ยก็กำลังพยายามอยู่ถ้าทำได้สัก 40% เนี่ยปัญหาเรื่อง ขาดแคลนครูในชนบทในพื้นที่ชายขอบชายแดนอะไรต่างๆก็จะลดน้อยลง นะครับอันที่สองนะครับที่ผมคิดว่าเราน่าจะทำแล้วก็เป็นเรื่องดีเนี่ยก็คือเรื่องการเปลี่ยนระบบหลักสูตรแล้วนะครับแล้วก็ทำให้เกิด พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติฉบับใหม่ครับ
ครับ
โอ้มีเรื่องดีๆกับครูเยอะเลยเช่น
ค่ะ
ครูกับผู้บริหารเนี่ยสามารถปฏิเสธ โครงงานหรือว่าเนื้องานที่ไม่เกี่ยวข้องกับการสอนของครูได้นะครับ
ฮะ
อืมค่ะ
ครูที่อยู่ชายแดนอยู่ชายขอบเนี่ยสามารถมีเงิน top up นะครับเพิ่มขึ้น นะครับแตกต่างจากครูที่อยู่ในเมืองอย่างเงี้ยนะครับมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลง ปัญหาของครูในชีวิตประจำวันเนี่ยอยู่ในพระราชบัญญัติ 3-4 ฉบับแห่งนี้ แล้วผมเห็นคิดว่ามันเป็นเรื่องของการที่ทำให้การทำงานชีวิตของครูแล้วก็การทำหน้าที่ได้ดียิ่งขึ้นนะครับอยากให้
ค่ะ
ครับ
มีการเปลี่ยนแปลงทั้งหลักสูตรแล้วก็ตัวพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติฉบับใหม่ครับ
ครับ นี่คือเรื่องของการปฏิรูปครูบุคลากรทางการศึกษาและระบบของการศึกษาไทยนะครับที่เราก็หวังว่าเราจะเพิ่มประสิทธิภาพของครูแล้วก็พัฒนาระบบการศึกษาไทยให้ดีขึ้นดีขึ้นนะครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณท่านอาจารย์มากครับที่มาพูดคุยกันครับ
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับศาสตราจารย์ดรสมพงษ์จิตระดับที่ปรึกษาคณะกรรมการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะครับ